สวัสดีครับ ผมชื่อพิเชษฐ์นามสกุลเมฆมันธนา เป็นผู้บริหารของบริษัท J&B Design Group จำกัด ลักษณะงานที่ผมทำอยู่เป็นเรื่องของการทำงานทางด้านงาน interior แล้วก็งานตกแต่งทั่วไป ในเรื่องของการใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้เนี่ย เรื่องความปลอดภัยหรือเรื่องการ safety ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ในทุกๆอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าผมให้ความสำคัญกับเรื่องของ safety ขนาดไหนหรือความปลอดภัยขนาดไหน ผมให้ความสำคัญมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ แม้แต่ในเรื่องของตัวบ้านทำไมผมถึง ติดตั้งในเรื่องของระบบสายล่อฟ้าหรือระบบของทาง Suntec ก็เพราะว่าคำนึงถึงว่าความปลอดภัยต้องมาก่อน คงไม่มี เจ้าของบ้านท่านใดอยากจะให้เกิดการฟ้าผ่าหรือมีอะไรลงมาที่บ้านเรานะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจในทีมงานของ Suntec ก็คือการให้คำปรึกษาที่ดี การที่เข้ามาแก้ปัญหาด้วยกันนะครับ ระหว่างตัวผมซึ่งเป็นเจ้าของบ้านกับทีมงานของทางบริษัท Suntec อันนี้ผมยอมรับเลยว่าผมเลือกบริษัทไม่ผิดในการที่จะเข้ามาดูแลเรื่องความปลอดภัยเรื่องของ safety ในเรื่องของบ้านผมนะครับ ทีมงานติดตั้ง เป็นทีมงานที่ต้องใช้คำพูดว่า professional มากๆนะครับ มีการเอาช่องทางหรือเอาวิธีการที่จะมาให้ทางลูกค้าเนี่ยเลือกสรรว่าเราจะเลือกยังไงให้มันเหมาะสมกับตัวบ้านของเรา และทำอย่างไรที่จะให้หน้าตาของบ้าน ออกมายังดูสวยงามเหมือนกับที่เราทำไว้โดยที่ไม่ด้อยมูลค่าลง ความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญ ผมเองทำธุรกิจตรงนี้นอกจากต้องให้ทีมงานปลอดภัยในการออกไปปฏิบัติงานนะครับ ก็ยังต้องคำนึงถึงความปลอดภัยตอนที่เขาปฏิบัติงานอยู่ที่โรงงานผมด้วย ซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆในชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงได้เลือกติดตั้ง เสาล่อฟ้าชนิดนี้ที่บ้านของผมนะครับ เพราะผมคิดว่า ความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญครับ ในส่วนของเทคโนโลยีใหม่ๆที่เรา ถ้าเรามีโอกาสได้เลือกเนี่ยเราคงอยากเลือกเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ให้ชีวิตของเราปลอดภัยขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าถ้ามีเทคโนโลยีใหม่ๆมาและ มีงบประมาณในการที่เราจะใช้จ่ายออกไปไม่เกินจนเกินไปเนี่ยแน่นอนครับผมคงเลือกเทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วก็เทคโนโลยีที่ปลอดภัยเข้ามาเพื่อจะทำให้ชีวิตทั้งตัวผมเองและทีมงานหรือว่าครอบครัวของผมปลอดภัยครับผมประทับใจในทีมงานที่เข้ามาติดตั้งเข้ามาสัมผัสกับทางผมโดยตรง มีแนวทางการแก้ปัญหาที่ดี ผมคุยกับเขาเยอะมาก เป็นห่วงมาก เพราะว่าเราทำบ้านหรือทำที่พักอาศัยที่หนึ่งเนี่ยมันผ่านการกลั่นกรองของการออกแบบการประเมินหรือการ develop ทำ landscape หรืออะไรต่างๆมาแล้วไอการที่เราจะมีเสาอันนึงมาตั้งอยู่หน้าบ้านเราเนี่ย มันต้องคำนึงถึงมากๆเลยว่าจะทำให้ตัวบ้านของเราเนี่ยมันด้อยมูลค่าหรือลดความสวยงามลงไปไหมแต่สิ่งนี้ผมได้รับคำปรึกษาแล้วก็ได้รับแนวทางที่ดีจากทีมงานของ Suntec แล้ว ตัดสินใจร่วมกันแล้วก็ทำออกมาแล้วเนี่ยต้องถือว่า ดีมากๆครับไม่ได้ทำให้บ้านผมรู้สึกว่า มันด้อยหรือว่ามันไป concern ในภาพ รวมของบ้านผมที่ทำให้มันดูด้อยและดูไม่ค่อยสวยงามออกมาแล้วถือว่าประทับใจแล้วก็สวยงามมากๆก็ต้องขอบคุณทีมงานของทาง Suntec นะครับที่ได้เข้ามาช่วยเหลือ ผมเองก็รู้สึกดีใจที่ผมเลือก ซัพพลายเออร์หรือเลือกผู้ร่วมงาน ไม่ผิดนะครับจากการที่ผมก็เข้าไป search ดูหลายๆบริษัทหลายๆหลายๆท่านที่เข้ามาคุยกัน ก็ต้องยอมรับว่า Suntec พร้อมทั้งในเรื่องของทีมงานพร้อมทั้งในเรื่องของการให้คำปรึกษาและงบประมาณอยู่ในจุดที่ผมคิดว่าผม ดูแลได้แล้วก็ผมค่อนข้างโอเค ก็ขอบคุณครับขอบคุณทีมงานของ Suntec